หลังจากวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมา ตำรวจบุกเข้าควบคุมตัวแม่น้ำหนึ่ง เพื่อทำการสอบสวน หลังจากพบพฤติกรรมใบ้เลขเด็ด อาจเข้าข่ายความผิด โฆษณาชักชวนประชาชน ร่วมเล่นการพนันออนไลน์ หลังจากถูกจับกุมตัวล่าสุด แม่น้ำหนึ่งยังโพสต์ใบ้หวยต่อทันที เนื่องจากตำรวจแจ้งว่าสามารถใบ้หวยได้ โดยแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ภาพธูปที่พร้อมจุดและแคปชั่นว่า ความหวังหมู่บ้าน ห้าห้าห้า ขอไว้ ยี่สิบ งวด มาแล้ว สิบ ปีนี้ตรงเป้าแน่นอน ใครรอดูไลฟ์สดบ้าง หนูขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตาหนู ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างหนูเสมอ เหตุการณ์เมื่อวานทำให้พวกหนูรักแม่แม่ทุกคนมากขึ้น ทำให้หนูรู้ว่าคนบางคนถึงเราจะไม่ได้เจอกันเลย แต่เราก็สามารถรักและผูกพันกันได้จริงๆ และขอบคุณผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างหนูมาตลอด ทุกปัญหาทุกเรื่องราว คอยดูแล หนูจะไม่มีวันลืมใคร หลังจากนั้นแม่น้ำหนึ่งยังโพสต์ภาพเลขธูปพร้อมแคปชั่นว่าให้มาแล้วเลขแม่น้ำหนึ่งสดสดร้อนร้อนโดยเลขนั้นก็คือ ห้าหกสี่ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ